ขบด้วยซินเซียมีต้นทับทิมด้วยลูก นะ มีต้นตะขบมีต้นทับทิมมีต้นอะไรอีกมีต้นเข็ม มีใบกะเพรามีต้นมะยม มีดอกกุหลาบด้วยซินเซียเห็นไหมลูกซินเซียเห็น มีดอกกุหลาบด้วยค่ะบ้านหนูอ่ะ คุณแม่พาไปดูปลาใช่ไหมซินเซียไปดูปลาเนาะ อ้ายคุณแม่มาซินเซียไปดูปลาเนาะ
นี่มาดูปลาเยอะๆเลย
นี่ดูปลาดูปลา นี่ ดูปลา ดูปลาหน่อย ดูปลาหน่อยค่ะ ดูปลาหน่อยค่ะ
มานี่เรา
เห็นปลาไหมลูกเห็นปลาไหมนี่มีดอกกุหลาบด้วยมันยังมันกำลังบาน เนี่ยมาดูไปดูดอกกล้วยไม้ไปดูดอกกล้วยไม้บ้านเรา มาดูดอกกล้วยไม้หน่อยอุ้ยนี่นี่นี่มีดอกกล้วยไม้ด้วยนี่มีดอกกล้วยไม้ด้วย นี่ นี่
มาดูตาพี่พี่เอามาดูเนี่ย
อาเจดู ดูดิไปบ้านดูดอกกล้วยไม้ดิ
พี่แชร์มาดูนี้
มีดอกกล้วยไม้สีม่วงด้วยลูกสีสีเหลืองก็มี ซินเซียเอาไหมลูกเอาไหม เอาไหมลูก
พี่เอาจะได้เก็บให้เอาไหมลูก
เก็บยังไม่ได้ค่ะ นั่นน่ะนั่นดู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 นั่นน่ะดูที่ว่ามันว่านหางจระเข้ได้ซินเซียเอาไหมคะลูกมีคุณนายตื่นสายซินเซียต้องเป็นคุณนายตื่นสายซินเซียตื่นกี่โมงลูก
มาแล้วไหมคะ
ซินเซียตื่นเก้าโมง
เอาเอาเอาติมนะ
ซินเซียตื่นเก้าโมงเรียกดิเอาดิ
เอาจะเอา เอาเอาติมครับ
เอาไอติมครับ
เอาไหม